นี่พี่น้อง ใหญ่ไง ช่วงนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังดอกบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยพี่น้องขอบคุณที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอ้า จ้า จ้าพี่น้อง แดดคัก ทั้งเอาพร้อม เก็บบักพริกคือเก่านั่นละมื้อนี้ก็ได้ งานเล็บนี่พี่น้อง ใหญ่ไง ช่วงนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังดอกบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไว้ตึงๆค่อยเก็บไว้ตึงๆมันค่อยเผ็ด เล่นอ่อนบ่เผ็ดปานใดเด้ ปูดองเก็บมาแตะโดดแล้วเด้บักพริก นี่ส้มเดียวอ่อนๆอยู่นี่ หากดกกากสากกันแต่ว่าหน่วยบ่ทันได้กลึงปานใด พักไว้ก็เกิดแน่ละคุณพัก เริ่มเกิดแล้ว แต่แดดฮ้อน แดดฮ้อนคัก ก็ต้องเอาพริกไปสอดใส่น้ำเนี่ย ยังเหลือหลายอยู่นะจ๊ะพี่ จุ่มเป็นงอนอยู่พี่ ขนาดแรงเราก็ยังนั่นอยู่ จับหักปุกโหลด แดดฮ้อนหลาย จับหักปุกโหลด แดดฮ้อนหลาย ต้นสูงนะ ต้นสูงต้นใหญ่เลย พริก มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝาเนี่ยจ้ะ แล้วเบิ่งมื้อแลงตะเกา แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอ้า จ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พี่ก็เก็บง่ายอยู่ดอก พอกิโลเร็วอยู่ พี่น้องขอบคุณที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พี่ก็เก็บง่ายอยู่ดอก พอกิโลเร็วอยู่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พี่ก็เก็บง่ายอยู่ดอก พอกิโลเร็วอยู่ พี่น้องขอบคุณที่รับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะโอ้อะไรบักพริก ฮ้อนหลาย เก็บบักพริกส่งออเดอร์เลยจ้ะ เอ้าถึงก็มาถึงหน่อยถึง นี่เก็บยกนึงละ เก็บ มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝานี่จ้ะ แล้วเบิ่งมื้อแลงตะเกา คนก็แห้งปเตียก็พอดีละ แล้วก็เก็บง่ายดีอยู่ดอก พริกพันธุ์นี่เก็บง่าย จ้ะพี่น้อง แดดคัก ทั้งเอาพร้อม เก็บบักพริกคือเก่านั่นละมื้อนี้ก็ได้ งานเลย เก็บบักพริกส่งออเดอร์เลยจ้ะจ้ะ เอ้าถึงก็มาถึงหน่อยถึง นี่เก็บยกนึงละ เก็บเลย ปูดองเก็บมัดตะโดดละเด้บักพริก นี่ส้มเดียวอ่อนๆอยู่นี่ หากดกกากสากกันแต่ว่าหน่วยว่าได้กลึงไปเลย พี่น้องขอบคุณที่รับชม คลิปหน้าเจอกันไหม สวัสดีค่ะ ต้องออเดอร์คือเก่าเลยจ้ะ เขาเจ้า เฮ็ดสมปะน้อยขายเขาเจ้าเอาไปใส่สมปะน้อย พริกมือใหญ่ๆยำปบนี่นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ ช่วงนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังดอกบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แต่ว่ากินกับอัน สมปะน้อยกินกับสมนี่พอดี กินเป็นหน่วยรส จ้าพี่น้อง แดดคัก ทั้งเอาพร้อม เก็บบักพริกคือเก่านั่นละมื้อนี้ก็ได้ งานเล็บส่งออเดอร์คือเก่าเลยจ้ะ เขาเจ้า เฮ็ดสมปะน้อยขายเขาเจ้าเอาไปใส่สมปะน้อย พริกมือใหญ่ๆยำปบ แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอา จ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พริกก็เก็บง่ายอยู่ดอก พอกิโลเร็วอยู่ คนก็แห้งปเตียก็พอดีละ แล้วก็เก็บง่ายดีอยู่ดอก พริกพันธุ์นี่เก็บง่าย คนก็แห้งปเตียก็พอดีละ แล้วก็เก็บง่ายดีอยู่ดอก พริกพันธุ์นี่เก็บง่าย แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอา จ้าพักไว้ก็เกิดแน่แล้วคุณพัก เริ่มเกิดแล้ว แต่แดดฮ้อน แดดฮ้อนคัก จ้าพี่น้อง แดดคัก ทั้งเอาพร้อม เก็บบักพริกคือเก่านั่นละมื้อนี้ก็ได้ งานเลย ต้นสูงนะ ต้นสูงต้นใหญ่เลย พริก แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอ้า จ้า หน่อยๆ อีกต้นนึงอยู่ข้างนอก ต้นนึงอยู่ข้างนอกบ่ได้อยู่ในตะแคร่ น้อยๆเฮ็ดจากนี้ บิดเอาบิดเอาโลดพอกิโลไงมันบ่คัก จังน้อยก็สิพักโยกแล้วล่ะแดดคักแดดแน่ ไม่ได้เอากังห้องมาเสียบ เก็บ ที่ต้นใหญ่ มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝานี่จ้ะ แต่เบิ่งมื้อแลงตะเกา เอ๊ะ ปดองเก็บมาตะโดดแล้วเด้บักพริก นี่ส้มนี่อ่อนๆอยู่นี่ หากดกกากสากกันแต่ว่าหน่วยบ่ทันได้กลึงปานใด หน่วยหน่อย อีกต้นนึงอยู่ข้างนอก ต้นนึงอยู่ข้างนอกบ่ได้อยู่ในตะแคร่ หน่วยน้อยๆเฮ็ดจากนี้โปะเลยบักพริก ฮ้อนหลาย เป็นเอาสิเป็นตะตกอยู่เด้ มันสิตกบ่ ฮ้อนหลาย ต้นบักพริกก็ไม่ธรรมดาเด้พี่น้อง เฮ็ดบักพริกส่งออเดอร์เลยจ้ะนี่ เอ้ากินก็มาถึงหน่อยถึง นี่เก็บยกนึงละ เก็บ แต่ว่ากินกับอัน ปลาน้อยกินกับส้มนี่พอดี กินเป็นหน่วยโลด บิดเอาบิดเอาโลดพอกิโลไงมันบ่น้อยนี่พี่น้อง ใหญ่ไง ช่วงนี้บ่ได้ เฮ็ดหยังดอกบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แดดคักแดดแน่โอ้ยแดดยังไม่แดดคักแดดแน่เลย ฮ้อนเอ้า จ้าส่งออเดอร์ให้เขาคือเก่าเลยจ้า เขาเจ้า เฮ็ดส้มปลาน้อยขายเขาเจ้าเอาไปใส่ส้มปลาน้อย พริกมาใหญ่ๆยำปุ๊บแล้วก็สิไปเล็มเก็บซุมนั่นล่ะ เฮ็ดส่งออเดอร์ย่ายเราสิใส่ส้มปลาน้อยเฮ็ดส้มปลาน้อยขาย แต่ว่ากินกับอัน ส้มปลาน้อยกินกับส้มนี่พอดี กินเป็นหน่วยโลด มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝานี่จ้ะ แต่เบิ่งมื้อแลงตะเกา ส่งออเดอร์ให้เขาคือเก่าเลยจ้ะ เขาเจ้า เฮ็ดส้มปลาน้อยขายเขาเจ้าเอาไปใส่ส้มปลาน้อย พริกมาใหญ่ๆยำปุ๊บ จ้ะพี่น้อง แดดคัก ทั้งเอาพร้อม เก็บบักพริกคือเก่านั่นล่ะมื้อนี้ก็ได้ งานใน มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝานี่จ้ะ แต่เบิ่งมื้อแลงตะเกา แต่ว่ากินกับอัน ปลาน้อยกินกับสมอยู่พอดี กินเป็นหน่วยรส แต่ว่ากินกับอัน ปลาน้อยกินกับสมอยู่พอดี กินเป็นหน่วยรส มื้อนี้แดดเอาพี่ขี้ฝานี่จ้ะ แต่เบิ่งมื้อแลงตะเกา เป็นเอาสิเป็นตะตกอยู่เด้ มันสิตกบ่ ฮ้อนหลาย ต้นพริกก็ไม่ธรรมดาเด้พี่น้องคัก จังว่าก็สิพักโยกแล้วล่ะแดดคักแดด